I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Sassy, moody, nasty. Yeah. Hacking, stupid, what's happening? Bitch, what's happening?
สวัสดีผู้ชมทุกท่านค่ะ ก็มาพบกับช่องเจ๊เหมียว พาปั่นคนสวยคนเดิมเช่นเคยค่ะ วันนี้เรามาอยู่หน้าเว็บไซต์ Zoom88 นะคะ วันนี้เจจะเล่นเกมแปะนอนนะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เจด้วยนะคะ ก็กดเริ่มเกมกันไปเลยสิคะ วันนี้มีทุนมา 1,023 บาทนะคะ ก็ซื้อ scatter ไปเลยสิคะ ซื้อ feature ไปเลยสิคะ ก็มาดูกันนะคะ ว่าจะตกดำหรือเปล่านะคะ ถ้าตกดำก็ถือว่าซวยกูแหละเนาะ แต่ก็นะ พูดไม่ทันขาดคำเป็นไงล่ะแม่ ปากเสีย เล่นเขาไม่พูดแบบนี้หรอกทุกคน แต่เจ ปากเจมันเสียเองแหละ ไม่เป็นไร นะคะ มา เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ อ่อยให้ไงรอบที่แล้ว เป็นไงล่ะ ฮะ รอบนี้ก็อ่อยให้ รอบนี้เลยค่ะ รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย จะเอาจริงแหละ เป็นไง จะเอา20คูณ20ค่ะ มา เป็นไงล่ะ บอกแล้วว่าอ่อยให้ ครั้งเนี้ย ของเจง นะคะ <laughs> มา จะได้ไหมเนาะ20คูณ20 <laughs> ไม่ใช่ได้ตัวคูณ20แล้วไป ตกดำไอ ตัวหมุนฟรีนะ ไม่เอานะแบบนี้นะ ไม่เอานะ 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 ได้อยู่นะแม่ ได้อยู่นะ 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 มาค่ะ เสียไปแล้วต้อง600อ่ะทุกคน มันต้องได้แล้วปะ มันต้องได้แล้วปะ มาสิ นั่นแหละ 10 ได้ขออีก4ตัว ขออีก4ตัว นะ ขออีก4ตัว <laughs> มา บอกแล้วว่าของจริง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ก็ขอแค่ ได้ทุนคืนก็ได้นะคะ ช่วงนี้มันข้าวยากหมากแพงก็ขอทุนคืนสักหน่อยก็แล้วกัน กำไร100-200ก็พอ ไม่เป็นไร นะ มาสิคะ ก็มาสิคะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ บอกแล้วได้120จะได้ทุนคืนหรือเปล่านะ มาค่ะ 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 มา อ่างเปา เขาเรียกอ่างเปาปะ เขาเรียกอ่างเปาไหมวะ ไม่เป็นไร อยากเรียกอะไรก็เรียก แล้วแต่คุณจะเรียก ให้ตัวเองเข้าใจก็พอ นะคะ มาค่ะ มาค่ะ อย่าเงียบสิลูก อย่าเงียบ อ้าว ประทัดมาเจตก เรียบร้อยทุกคน เรียบร้อยค่ะ เอ เรียบร้อย บอกแล้ว เป็นไง เป็นไง เป็นไงทุกคน บอกแล้ว 256 เป็นไง อีก200จะได้ทุนคืน บอกแล้ว ถ้าเรา บอกกับตอนที่เราแบบ เขาเรียกว่าอะไร พูดกับตัวเองมันก็ต้องได้ เราคิดว่ามันจะได้มันก็ต้องได้ ถ้าเราคิดว่ามันไม่ได้มันก็ไม่ได้นะคะ ความคิดเราไปทางไหนมันก็จะเป็นอย่างนั้น ไปทางนั้น สมมติว่าคิดว่าเราไม่มี มันก็จะไม่มี เราต้องคิดว่าเรามี ทางที่เราไม่มีสักบาท เป็นไง เราต้องคิดว่า รัฐบาลออก แต่มันไม่ออก <laughs> โอเค มาต่อที่เกมดีกว่า อ่ะ 333 บาท นะคะ อีก 4 รอบสุดท้ายมาดูกันนะคะ ว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่นะคะ แต่เราได้ทุนคืนกันแล้วนะ เราได้ทุนคืนกันแล้ว ยังไงต่อจ๊ะ รอบสุดท้าย อ๋อ โอเค เงียบไม่เป็นไรนะคะ ก็ขอทุนคืนก็ได้ทุนคืนจริงๆนะคะ กำไร 400 บาท ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ข้าวยากหมากแพงขนาดนี้นะคะ ก็พอได้ค่าน้ำมันของเรา ก็ใครที่ อยากแตกหนักๆ แตกดีแบบเจ๊นะคะ เจ๊จะทิ้งลิงก์สมัครไว้ที่ช่องใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ บอกเลยว่าเว็บ Zoom88 นี้ยืนหนึ่งค่ะ นะ ไปสมัครเล่นกันเถอะค่ะ เว็บขั้นต่ำ1 บาทนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้เจ๊ฝากกดไลค์กดติดตามให้เจ๊ด้วยนะจ๊ะ ได้กำไรมา 400 บาทก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เงินเหมือนกันนะ ก็ สำหรับวันนี้เจ๊ก็บ๊ายบายค่ะ
I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Sassy, moody, nasty. Yeah. Hacking, stupid, what's happening? Bitch, what's happening?